เก็บแต่ว่าแนวชายแดนก็จะจะเฝ้าไป นะครับจะเฝ้าเข้าไปแนวชายแดนฮะเก็บเห็ดเก็บหยังก็ ก็จะเฝ้าไปสะก้อนก็เก็บห่างๆสะก้อนนะครับสิไปหยังยังสงสัยก็ถาม ทหารเพิ่น นะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูแลลูกหลาน แล้วก็ซักซ้อมการปฏิบัติถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่เรียบร้อยไม่สงบ เราจะทำอย่างไรไม่ต้องตกใจนะครับ แนวชายแดนมีทหารมีลูกหลานพวกเราอยู่ เต็มไปหมดตอนนี้สบายใจได้นะครับ ไม่มีปัญหา แม่ทัพก็อยู่ข้างหน้าพวกเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่พุ่นไปอยู่พุ่นอยู่โคกพุ่นละ นะครับคุณพ่อคุณแม่สบายใจ นะครับ สบายใจได้ว่ามีทหารคอยเป็นรั้วของชาติ ทางหลังนี้ก็ฝาก ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับได้ดูแล